Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะกับฝาขาวแบบนี้พลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรขนาดขวดหนึ่งลิตรปกติราคาขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เอาไปกู้ดินเสียกันสองขวดแถมฟรีทันทีอีกสองขวดค่ะถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้แถมฟรีเพิ่มทันทีนะคะผ้าชามัวมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอีกหนึ่งผืนไปทำความสะอาดเครื่องจักรเครื่องมือกันเลยค่ะรวมทั้งหมดที่ได้รับห้ารายการด้วยกันมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอนี้ค่ะติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะขวัญใจเกษตรกรและคนรักพืชผลพลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรค่ะและนี่นะคะคุณผู้ชมคือตัวช่วยในการปรับปรุงดินที่ง่ายสะดวกสบายช่วยคุณผู้ชมในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้งอกงามแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยอย่างมากมายเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนาทำไร่ปลูกผักหรือจะทำพืชสวนครัวสวนดอกไม้ความสวยงามต่างๆนี่ก็สามารถที่จะใช้พลังดินไปกู้ได้เลยนะคะเพราะว่าดินดีอะไรก็ดีค่ะ
มันดีตรงความง่ายแม่ง่ายขนาดที่ว่าแม่แม่มีอุปกรณ์ในการทำการเกษตรอะไรที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้เหมือนเดิมและใช้ควบคู่กับพลังดินได้ด้วยไม่ว่าจะใช้เพื่อทำการรดทำการราดทำการพ่นหรือทำการวิทย์ทุกอย่างง่ายหมดเลยแม่
นอกจากนั้นแล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะจุลินทรีย์มีชีวิตตัวนี้เนี่ยนะคะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมสัตว์และก็ตัวคุณเองด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนค่ะ
พบกับตัวช่วยสุดพิเศษพลังดินจุลินทรีย์เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ช่วยให้ดินดี พืชงาม ผลผลิตเพิ่ม ไม่ว่าคุณจะทำนาทำไร่ปลูกผักหรือทำสวนดอกไม้พลังดินคือคำตอบใช้ง่ายสะดวกลดต้นทุนเห็นผลจริงอยากให้ดินดีพืชงามต้องใช้พลังดินพลังที่เกษตรกรไทยไว้วางใจถูกใช้งานกับไร่สวนและที่นามากว่า ห้าแสนไร่
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยใช้แล้วทำให้รายได้ดีขึ้นเราต้องกลับมาใช้ใหม่เลยนะคะดินดีอะไรก็ดีหมดค่ะดีจริงๆเลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้อยู่กับชัยและตุ่นนะครับใน Rabbit Shopping เพื่อนซียี่สิบสี่ชั่วโมงแม่จ๋าวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม
ยี่สิบสี่ชั่วโม งเอ
เพราะวันนี้แม่คุยแล้วดูแล้ว ถ้าแม่ฟังแล้วแม่สั่งซื้อทันวันนี้บอกเลยนะ ผลผลิตที่แม่อยากได้ได้จริงๆ รายได้เพิ่มได้จริงๆ ปัญหาที่เจอแก้ได้จริงๆ เพราะส่วนใหญ่เกษตรกรในประเทศไทยมันเกิดขึ้นจากอะไรปัญหาเรื่องของดินใช่ไหมแม่ บางทีดินเค็ม บางทีดินเปรี้ยว ดินขาดสารอาหาร รวมไปถึงดินแตกระแหง ไม่มีอะไรที่จะปลูกอะไรได้ขึ้นอยู่ในนั้นเลย
เรียกได้ว่าสามารถช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะคะซับน้ำตาของพี่น้องเกษตรกรได้เลยทีเดียวต้องขวดนี้เลยค่ะพลังดินนะคะขวดฝาสีขาวๆแบบนี้นะคะต้องจดจำนะคะขวดนี้เอาไว้เลย
เรื่องเกษตรวันนี้ถามใครไปไม่ได้นอกจากเกษตรกรตัวจริง กูรู และก็ยังมีเครือข่ายของเขาที่อีกเยอะที่จะต้องการคำตอบแบบนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดคุยเขาเราเลยดีกว่านะครับ อยู่กับพี่เล็กทัศกรครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับพี่เล็ก
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะพี่เล
พี่
ครับ
็กนี
เล็กเป็นเกษตรก่ร
ใช่ครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดปลูกอะไรอยู่บ้างครับพี่
ใช่ครับผม โอ้ตอนนี้ปลูกเยอะนะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นข้าวทำ
ค่ะ
อ่า
นาข้าวด้วยนะครับปลูกอ้อย
ครับผม
อ่
อืม
ปลูกมันสำปะหลัง
า โอ
อืม
แล้วก็พวกผักสวนครัวพวกกินเยอะมากเลยครับ
้
หมดเลยปลูก
ทุก
อ่า
ทั้งหมดเลย
แทบจะทุกอย่าง
หลายอย่าง
ปลูกเองกินเองที่เหลือส่งขายด้วย
เลย ใช่ และที่สำคัญเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรของจังหวัดด้วยปัญหาหลักๆเลยนะครับของพี่น้องเกษตรกรทุกอย่างเลยเนี่ยมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่ดินเลย
อือฮึ
ค่ะ
เพราะว่าสาเหตุหลักๆเลยเลยดินตอนแรกถ้าเกิดว่ายังไม่มีการปลูกพืชลงไปในดินเนี่ยดินยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับ อ่า
แต่คราวนี้พอเราปลูกนานๆเช่นสมมุติว่าเราทำข้าวนาข้าวเราปลูก
ค่ะ อ่ะ
อืม
ค่ะ
ข้าวลงไปหลังจากทำนาข้าวห้าปีสิบปียี่สิบปี
ครับ
ค่ะ
เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ดิน
อือฮึ
มันเสื่อมสภาพลง
อ่ะใช่
อ่
พอดินเสื่อ
ใช่ปกติดินมันเสื่อม
า
มสภาพแล้ว
สภาพค่ะ
อ่า
แน่นอนครับพี่น้องเกษตรกรเราก็ต้องเอาปุ๋ยมาใส่
อ่า
เอออันนี้ก็ก็เป็นทฤษฎีที่ถูกต้องอะพี่เออก็ถูกต้องไม่ใช่หรอ
ก็ก็เป็นอ่ะเป็นปกติเห็นก็ทำมาตลอด
แต่ปัญหาคือปุ๋ยที่ใส่ไปนั้นธาตุอาหารมันไม่ครบ
ค่ะ
อ๋อ
หลักๆเลยปุ๋ยตามท้องตลาดเนี่ยจะเป็นเอ็น
อืม
พี เค ที่มีเลขสามตัว
อ่าถูก
ค่ะ
สังเกต
ต้อง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะพอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยพวกพืชต่างๆมันไม่สามารถที่จะดูดขึ้นมากินได้หมด
อ่า อืม
อ่
พอถึงเวลาปุ๊บ
อืม
า
เราเก็บเกี่ยวผลผลิตไปมันก็ยังตกค้างอยู่ในดิน
อ่า
และที่สำคัญ
อ่ะ ค่ะ
ปุ๋ยพวกนี้นะครับยังทำให้ดินเสื่อมสภาพทำให้ดินแข็งกระด้างนั่นเองขอบอกก่อนนะครับว่าตัวพลังดินเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยนะ
อืมอืม อืม
อ่า
แต่เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต
อืม
สามารถที่จะพอเราฉีดพ่นลงไป
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับตั้งแต่เริ่มปรับปรุงดินเตรียม
ครับผม
ค่ะ
สภาพดินก่อนเพาะปลูกฉีดลงไปทุกสิบห้าวันฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะไปปลดปล่อยธาตุอาหารในดิน
เหมือนไปช่วยย่อยอ่ะให้ให้สารอาหารในดินที่มันตกค้างจากฤดูกาลที่แล้วอ่ะมันค่อยๆสลายออกพอมันสลายออกปุ๊บทีเนี้ยถ้าเราปลูกอะไรลงไป
ค่ะ อ่า ค่ะ
รากของต้นใหม่ๆที่มันพร้อมจะชอนชัยมันก็ชอนชัยไปดูดได้มากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
ค่ะโอ้
อืม
ประมาณนั้นเลย
ยหลังจากที่พี่มีการได้ไปแนะนำพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยทำไมถึงเป็นเหตุผลว่าโอ้โหพี่น้องเกษตรกรถึงเทใจมาให้พลังดินเลยคะ
หลังจากที่ได้มาทำ
อืม
ของตัวเองแล้ว
ครับ
ค่ะ
มันประสบความสำเร็จนะ
ทำอยู่นานไหมที่ที่แบบจนจนจะประสบความ
แค่หนึ่งฤดูกาล
แค่หนึ่งฤดูกาลเดียวครอบเดียวเองเหรอ
หนึ่งฤดูกาลนะครับ ใช่
ค่ะ
อ่า
ก็คือว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการทำนาแล้วกันนะ
ครับผม
ค่ะ
ง่ายๆนะครับทำนาหนึ่งฤดูกาลเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยจะได้ข้าวนะครับไม่ไม่ถึงหนึ่งตันนะ
อ๋อเหรอ
ต่อหนึ่งไร่เนี่ย
ตอนหนึ่งไร่อ่า
บางครั้งเนี่ยได้แค่สามร้อย
ค่ะ
ห้าร้อยหมายถึงกิโลกรัมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
น้อยมากๆเลยแต่พอนำพลังดินตัวนี้ลง
อืม อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ
ไปฉีดพ่นนำไปใช้ในแปลงจริงๆคราวนี้
อืม
อ่า
หลังจากใช้ไปประมาณสักหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งความแตกต่างมันเกิดขึ้น
อืมอืม
พืชมันมีความแข็งแรงมากและ
อ๋อ
อืม
ต้นใหญ่
ค่ะ
อืม
อ้อยนี่ลำใหญ่มาก
อ่
โอ้
อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
า
ค่ะ
สุดท้ายพอถึงฤดูการเก็บเกี่ยว
ครับ
มันได้เงินมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย
นี่ไงเออนี่
โอ
จากผลผ้ลิตเคยได้แค่หนึ่ง
ไง
ค่ะ
ไร่นะครับ
อืม
ค่ะ
ไม่ถึงตัน
อืม
ค่ะ
ได้เป็นหนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งตันครึ่งเพราะว่าพลังดินเนี่ยนะครับคือจะเป็น
ค่ะ
น้ำ
อ๋
อืม
นำไปผสม
อค่ะ
แล้วพี่ผสมอัตราส่วนใช้ยังไงครับ
อัตราส่วนในการใช้นะครับง่ายนิดเดียวเลยหนึ่งลิตรเนี่ยผสมกับน้ำสองร้อยลิตร
อืม อืม โอ
ค่ะอันนี้เลยอ่า
้
อ่าสองร้อยลิตร
เนี่ยตุนทำสูตรมาให้ดู
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย
แล้ว
อ่า
มีแผงชาร์ตมาให้
ยังสามารถที่จะฉีดพ่นได้ถึงเจ็ดไร่เลยนะครับ
นี่นะคะสูงสุด
สูงสุดถึงเจ็ดไร่เลย
ทุกสิบห้าวันหนึ่งเดือนก็คือสองครั้ง
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
ครับพอฉีดไปแล้วปุ๊บคุณจะเริ่มเห็นผลพี่น้องเกษตรกรจะเริ่มเห็นผลหลังจากฉีดแค่ครั้งแรกนะ
ค่ะ
อืม
อืม
มันจะเขียวขึ้นครับ
อือหือ
ความแข็งแรงของใบกิ่งก้านสาขาและที่
ค่ะ
อืม
อ่า
สำคัญเนี่ยราก
ครับ
ดึงต้นข้าวขึ้นมาปุ๊บเนื้อรากเป็นพุ่ม
ค่ะ
อ่
อ
สวยงามืมาก
า อ่
ม
เราก็รู้แล้วว่า
า
ค่ะ
โอ้โหพืชของเราที่ปลูกไปมีความสมบูรณ์มากเลยครับ
ค่ะโอ้โหฟังพูดแบบนี้แล้วนะคะอุ่นใจแทนพี่น้องเกษตรกรมากๆเลยค่ะแต่ว่าพี่เล็กมาทั้งทีนะคะในฐานะที่ร่วมคิดค้นกับเจ้าของแบรนด์ขอโปรดีๆให้กับแฟนๆพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ
แหมไหนๆก็เป็นตัวแทนของเจ้าของแบรนด์แล้วนะครับวันนี้จัดโปรพิเศษไปเลย
อ่าฮะ เ
นี
ซื้อสองขว่ดวันนี้
ด อ่ะ
ค่ะ
แถมฟรีอีกสองขวด
โอ
โอ้โห
เป็นสี่ขวด
้
สี่ขวดสี่ลิตรเลยนะ
แล้วถ้าท่านใดโทรมาเข้ารายการมาตอนนี้นะครับแถมผ้าชา
ครับ
ค่ะ
มัวอีกหนึ่งผืน
อา
นี่ตรงนี้เลย่ด้านหน้
ใช่
เป็น
า
ในราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
ผ้า อืม แม้
ว้าว
จาก สี่พัน กว่าบาทนะเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แม่โทรด่วนตอนนีุ้เลย
อ้
เพราะว่าบอกจริงนะ
ย
ราคาแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหน
ค่ะ
วันนี้มาเปิดตัวอยู่ที่ Rabbit Shopping แม่ปลูกอะไรอยู่รีบซื้อด่วน เพราะวันนี้เอาไปผสมได้อีกเยอะเลย ดังนั้นแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้รีบโทรด่วนเลยเบอร์โทรศัพท์อยู่บนหน้าจอตอนนี้ ซื้อยังไงก็คุ้ม ซื้อมากกว่าหนึ่งเซตก็ไม่มีใครว่าอะไร แม่ซื้อได้ซื้อเลย
ค่ะ
ตุนได้ตุนเลย เพราะเดี๋ยวจะพาไปดูต่อว่า ถ้าฟังพี่เล็กเกษตรกรตัวจริงเล่าเรื่องจริงขนาดนี้แล้ว หลายคนยังกังขายังสงสัย
อืม
ไปฟังเสียงเกษตรกรอีกหนึ่งคนดู ที่เคยน้ำตาตกมาแล้ว จากการเพาะปลูกที่มันไม่ได้ผลผลิตดีๆ วันนี้หลังใช้พลังดินแล้วดียังไง ไปติดตามจากคนนั้นกันเลยครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้แล้วทำให้รายได้ดีขึ้นเราต้องกลับมาใช้ใหม่เลยนะคะดินดีอะไรก็ดีหมดค่ะดีจริงๆเลย
วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะกับฝาขาวแบบนี้พลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรขนาดขวดหนึ่งลิตรปกติราคาขวดละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เอาไปกู้ดินเสียกันสองขวดแถมฟรีทันทีอีกสองขวดค่ะถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้แถมฟรีเพิ่มทันทีนะคะผ้าชามัวมูลค่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอีกหนึ่งผืนไปทำความสะอาดเครื่องจักรเครื่องมือกันเลยค่ะรวมทั้งหมดที่ได้รับห้ารายการด้วยกันมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอนี้ค่ะติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เย้
พี่น้องเกษตรกรค่ะไม่อยากให้พลาดเลยทีเดียวถ้าใครกำลังมีปัญหาเรื่องของผลผลิตต้องดูตรงนี้เลยค่ะพลังดินของเรานะคะเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยทีเดียว
อืม อืม
ดูผลผลิตทางการเกษตรของเราเลยนะคะว่าเป็นยังไง
นี่
ทางด้านนี้เลยเห็นไหมคะ
อันนี้จากสวนของพี่เล็กเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ใช่เลย
โอ้โ
นี่ไงฟักทอง
ครับ
ห
แม่ดูฟักทองลูกลูกไหนลูกไหนปลูกด้วยพลังดินนี่จ้าพลังดินอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแม่นี่พลังดินอยู่นี่ลูกนี้เลย
ฟักทองฟักทอง นี่ โอ้
ใหญ่ขนาดนี้เลยแม่ลองดู
โหแล้วอันทางด้านของทุเรียนล่ะคะทุเรียน
นี่ ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
อันนี้ทุเรียนภูเขาภูเขาไฟนะครับตัวนี้
อ่
อ๋อเหรออุ้ยอร่อย
อ่าใช่ทาง
า
อร่อยอร่อย
อีสานครับผม
นี่ไงก็สามารถใช้พลังดินแบบนี้ในการปลูกได้ด้ว
อันนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวดูเนื้อข้างในด้วยนี่คะนี่เลยเนื้อข้างในของเขาเป็นยังไงดูก่อนเลยอุ้ยตายละ
ยเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนะจ๊ะ เป็นไงแม่
อุ้ยสีสวยมากเลยไหนขอดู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 
ช่วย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 แบบนี้เลยจ้าแม่ลองดูลองดูเนื้อโอ้โหเหลือง
อือหื อ ไม่ธรรมดา
อลามเต็มภู
ค่ะ
มั่นใจว่ากินอร่อยเพราะยืนตรงนี้ยังหอมเลยอ่ะเออ
ลูกเล็กขนาดนี้ขายแล้วจะได้ราคาได้ยังไงต้องลูกโตแบบนี้เลย
นี่ไงแม่ ลูกแบบนี้ปลูกแล้วช้ำใจมาปลูกลูกใหญ่เต็มภูแบบนี้ขายได้กำไรดีๆดีกว่าไหมแม่อ่ะพลังดินจัดไปอืม
อ่ะดูมะม่วง มะม่วงมะม่วงบ้างนี่ที่มือของพี่เล็กนี่พี่เล็กนี่มะม่วงนี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
เลย
จริงๆนี่ก็ปลูกนะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ใช้พลังดินนะครับ
อ่าฮะ
อ่าแล้วมันเกิดปัญหาคือมันลูกเล็กแล้วก็มีโรค
อ๋อ
อ๋
อ๋อมี
แต่
อ
โรคค่ะ
พอใช้พลังดินเสร็จแล้วปุ๊บจะเป็นแบบนี้เลย
อ่ะ อุ้ยดี
สวย
คุณภาพส่งออกเลย
มาดูแตงโมบ้างดีกว่านี่เห็นไหมคะนี่สองลูกนะคะ
ยังไง โอ้โห
ไซส์ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยอันนี้นะอันนี้ไม่ได้ใช้พลังดินอันนี้ใช้พลังดิน
อันนี้ให้พี่ตุ่นเอากลับบ้านไปนะ
โอ้ยไม่ไม่
อันนี้เดี๋ยวชัยเอาไป
ไม่ไม่เพราะว่านอกเหนือจากลูกใหญ่แล้วอยากเห็นข้างในค่ะว่าเป็นยังไงนี่พี่เตรียมทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มองชัดๆอ่ะอันนี้อันนี้คือพลังดินนะเออ
นี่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  อ่าอันนี้ไซส์นี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะหั่นแตงโมนิดนึงหูมันใหญ่มากอ่ะ
เออ พี่ตุ่นจะจะหั่นไหวเหรอ
มาเดี๋ยวจะจับไปก่อนไหมฮะ
น่าจะไหวไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูเขาต้องหั่นกันยังไงเนี่ย
มันใหญ่มากนะ โอ้โห
อุ้ยพี่หู
เดี๋ยวไหวเหรอ
ลูกใหญ่มากอ่ะลูกใหญ่มาก
ปกติเห็นพี่ตุ่นอ่ะกินลูกเล็กๆอ่ะตอนนี้มันโอ้โหลูกใหญ่อ้าย
ใช่ โอ้ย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 พี่พี่อยากเห็นอ่ะอยากเห็นมาก
แล้วเขาก็จัดโอ้
แล้วแดงมากเห็นไหม
ว้
ย
แดงมากเลย
แม่
าว
แม่ลองดูลองดูลองดู
ว้า ว โอ้โห
เนี่ยทั้งหมดนี้คืออะไรทั้งหมดนี้คือพลังดินไงแม่มันคือพลังดินไงที่เราปลูกง่ายแล้วก็ดูแลง่ายแล้วผลผลิตก็ได้ง่ายๆแบบนี้เลยจ้า
โอ้ โอ้อยากได้แล
เพราะงั้นแม่จ๋าดูแล้ววัน้นี้นะอย่ารอช้าพลังดินคือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตช่วยพลิกดินที่บ้านช่วยทำให้ผลผลิตออกมาดีเพราะฉะนั้นเกษตรกรวันนี้บอกได้เลยว่าผลผลิตดีแบบนี้ราคาก็ดีปลายทางผู้บริโภคทานแล้วก็มีความสุขสบายใจ
ว ค่ะ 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 เอ๊
พบกับตัวช่วยสุดพิเศษพลังดินจุลินทรีย์เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ช่วยให้ดินดี พืชงาม ผลผลิตเพิ่ม ไม่ว่าคุณจะทำนาทำไร่ปลูกผักหรือทำสวนดอกไม้พลังดินคือคำตอบใช้ง่ายสะดวกลดต้นทุนเห็นผลจริงอยากให้ดินดีพืชงามต้องใช้พลังดินพลังที่เกษตรกรไทยไว้วางใจถูกใช้งานกับไร่สวนและที่นามากว่า ห้าแสนไร่
คุณผู้ชมคะขวัญใจเกษตรกรและคนรักพืชผลพลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรค่ะและนี่นะคะคุณผู้ชมคือตัวช่วยในการปรับปรุงดินที่ง่ายสะดวกสบายช่วยคุณผู้ชมในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้งอกงามแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยอย่างมากมายเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนาทำไร่ปลูกผักหรือจะทำพืชสวนครัว สวนดอกไม้ ความสวยงามต่างๆ นี่ก็สามารถที่จะใช้พลังดินไปกู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าดินดีอะไรก็ดีค่ะ
มันดีตรงความง่ายแม่ ง่ายขนาดที่ว่าแม่แม่มีอุปกรณ์ในการทำการเกษตรอะไรที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้เหมือนเดิม และใช้ควบคู่กับพลังดินได้ด้วย ไม่ว่าจะใช้เพื่อทำการรดทำการราดทำการพ่น หรือทำการวิทย์ทุกอย่างง่ายหมดเลยแม่
นอกจากนั้นแล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะ จุลินทรีย์มีชีวิตตัวนี้เนี่ยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมสัตว์ และก็ตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนค่ะ พี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหานะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋ามาดูนี่เลยค่ะดินแบบนี้เหรอคะจะสามารถเพาะปลูกทางการเกษตรได้
อืม
นี่คือดินดินที่มันเสื่อมคุณภาพแล้วสองสองถาดนี้เหมือนกันนะอันนี้ก็เช่นกันนะ
เออ
อ่ะ
ดินเสื่อมคุณภาพเหมือนกันใช่เหมือนกันอัน
เออนี้เหมือนกันเดะเลยนี่เหมือนกันเดะเลย เนี่ย
จริงเหรอ
เดียวกันเลย
เหมือนกันอันเดียวกันเราแบ่งมาอืม
อ่ะเรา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 สองสองอย่างเงี้ยสองถาดแบบเนี้ยพี่ดินแบบเนี้ยเราจะเปลี่ยนที่มันเป็นดินที่มันสามารถจะเพาะปลูกอะเราทำยังไง
อืม
ง่ายนิดเดียวเลยครับแค่คุณเปิดฝาแล้วก็เทใส่เดี๋ยวลอง
อืม
ฮะ
ดูนะครับเทได้เลยครับ
นี่นี
อย่างนี้แหละอ่ะแต่จริงๆแล้
อ่า
่
วปกติเราก็เราก็จะมีการผสมน้ำก็ด้วย
อื
ใช่ครับผม
ก็ได้นะคะ
ม
อย่างที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมหลายๆท่านไปนะคะ
เห็นไหมฮะพลังดินจะลงไปแล้วก็ทำปฏิกิริยาเพราะ
เฮ้ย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 
อ๋อเห
เออเออ
ว่าเป็น
รอ
เออเออ
จุลินทรีย์ที่มีชีวิตก็ลองคลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีๆ
อ่
อันนี้เปรียบเสมือนว่า
นะครับ อ่า
อันนี้เปรียบเสมือนว่าแม่เอาไปผสมเพิ่มแล้วแม่ก็ฉีดลงไปที่ดินนะครับ
า อ่า ค่ะ
ทุกๆสองอาทิตย์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ
ทุกๆสองอาทิตย์
อ่ะคราวนี้มาดูความแตกต่าง
ืม
เฮ้ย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 เห็นเลยเห็นเลย
นี่ความแตกต่างนะครับ
อ
เห็นเลย
นี่เลย
นี่คือแป๊บเดียวนะ
ื ม
นี่คือแป๊บเดียวแล้วเข้มข้น
เอาให้ชัดเจน
อ่
มากด้วย
นี่ฮะ
าดิน
ทำ
โอ้โห
ก็จะมีความ
แล้วก็ แตกต่างกับดินที่
ชุ่มชื้น
เฮ้ย
ไม่ได้ใช้พลังดินเห็นไหมฮะ
เฮ้ย เห็นว่าเห็นว่าเขาเข้าไปปรับโครงสร้างดินทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ค่ะ อ่า
ปรับความเป็นกรดด่างเสริมการทำงานของราก
ค่ะ
แล้วเพิ่มอินทรีย์ต่างๆ
ค่ะ
ลงไปในดินด้วยความชุ่ม้ดูจากตานี่รู้เลยว่าเปลี่ยนจากดินแห้ง
โอ
เป็นฝุ่นเป็นผง
ค่ะ
ให้กลายเป็นกอบเป็นกำ แล้วก็พร้อมที่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสารอาหารสำหรับพลังดินจ้า
ค่ะ
Rabbit shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
พี่เล็กคะหลายคนกังวลใจค่ะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าบังเอิญในช่วงระหว่างที่เราใช้เนี่ยแล้วบังเอิญมันแบบโดนมือหรือว่าโดนหน้าโดนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบอันตรายอะไรหรือเปล่า
อ๋อ คือบางทีอะเอาไปผสมเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปใส่กับหัวสเปรย์ฉีดไปปุ๊บลมพัดเข้าหน้าเราโดนคอโดนแขนโดนผมโดนหน้า
โอ้ ค่ะ อ่ะลงมาโดนเรา โดนมือเวลาผสมอย่างเงี้ย
เป็นไรไหมพี่
ถ้าอย่างนั้นเพื่อความมั่นใจ
ค่ะ
รบกวนสองท่านเลยช่วย
ครับ
ค่ะ
เทลงมาในมือพี่เล็กเลยเลยครับ
พี่แบบนี้เลยเหรอ
เอางี้เลยเหรอเอากลางรายการนี้เลยเหรอ
เอาแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
เอาแบบนี้เลยครับเทลงมาเลยครับ
สดๆเลยนะไม่ผสมเลยนะ
ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เทลงมาเลยครับ
โอ้
ค่ะอ่า
หนึ่งสองสามอืม
โอ
นี่ฮะเทให้หมดเลยครับ
เฮ้ยพี่เอางี้เลยเหรอ
้ยพี่พี่
เทให้หมดเลยครับเทให้หมดเลยโอ้โหโดนได้สบาย
มันมันโดนได้เหรอ
อุ้ยตายแล้ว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 
มากครับ นี่เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ
ไม่นี่ไม่กล้านะเนี่ย
โอ้ย
อ่า บอกแล้วครับว่าพลังดินของเราเนี่ยไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับเพราะ
แบบนี้
อ๋
ว่าเป็นจุลินทรีย์
เลย
อ
บริสุทธิ์เลย
เพราะฉะนั้นนะถ้า
นี่ฮะ
นี่ฮะ
อันนี้คือเราลองทำให้ดูแต่ถ้าโดนนิดๆหน่อยๆก็คือไม่เป็นไร
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
เพราะงั้นก็มั่นใจได้เลยว่านี่คือพลังดินสำหรับเกษตรกร
ค่ะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะกับฝาขาวแบบนี้พลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ขนาดขวด หนึ่ง ลิตร ปกติราคาขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เอาไปกู้ดินเสียกัน สอง ขวด แถมฟรีทันทีอีก สอง ขวดค่ะ ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีเพิ่มทันทีนะคะ ผ้าชามัวมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกหนึ่งผืนไปทำความสะอาดเครื่องจักรเครื่องมือกันเลยค่ะ รวมทั้งหมดที่ได้รับ ห้า รายการด้วยกันมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอนี้ค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ มาแล้วจ้า มาเปรียบเทียบกันสักนิดนึงนะคะว่าทั้งสองอย่างนะคะ
ครับ
พลังดินของเราแบบเข้มข้นแบบนี้
อือฮึ อืม
กับปุ๋ยทั่วไป ปุ๋ยน้ำทั่วไป
อืม
พอผสมมาแล้วมีความแตกต่างกันนะ
อือฮึ
ลองเลยอย่าให้เสียเวลา
มาเลย
เอาเลยเนี่ยอ่า
ปุ๋ยน้ำทั่วไป
อ่า
แบบนี้นะคะ
หนึ่งสองสามเทแล้วจ้า
สองสามไป
อุ้ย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 ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ลองดูความเข้มต่างกันเลยปริมาณเท่ากันด้วยเห็นไหม
โอ ย ค่ะ ดูสีก็ต่างกันแล้วอะ
นี่ เห็นปะความเข้มข้นแล้วก็สิ่งที่พืชต้องการดินต้องการมันอยู่ในนี้และที่สำคัญคือมันผสมได้มากกว่าที่เราคิดด้วยอืม
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ผสมต่อน้ำเนี่ย สองร้อย ลิตรเนี่ยใช้ได้มากสูงสุดนะคะถึงเจ็ด
อือฮึ
ไร่เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยน้ำโดยทั่วไปเนี่ยผสม
อ่า
สองร้อย ลิตรเนี่ยอาจจะใช้ได้ประมาณไม่ถึง หนึ่งไร่ประมาณนั้น
ไม่ถึงเออ นะครับเพราะงั้นวันนี้แม่เปิดใจได้เปลี่ยนใจได้มาใช้พลังดินกันครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้แล้วทำให้รายได้ดีขึ้นเราต้องกลับมาใช้ใหม่เลยนะคะดินดีอะไรก็ดีหมดค่ะดีจริงๆเลย
เอาแม่แม่จ๋าเดี๋ยวจะหาว่าพลังดินนะใช้ได้กับคนที่เป็นเกษตรกรเท่านั้น
ไม่ค่ะ
เอาจริงแม่บ้านพ่อบ้านที่อยากปลูกพืชผักสวนครัวก็สามารถปลูกได้ด้วยเช่นเดียวกันส่วนผสมก็ไม่ยากเลยใช่ไหมอืม
โอ้ยง่ายๆเลยค่ะ ก็นี่เลยนะคะ หยิบขวดพลังดินออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำนะคะ
จ้า
คือจริงๆเราไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
ใส่ป๊อกกี้เลยเนาะเออ
ใส่ป๊อกกี้ไปเลย แบบนี้เลย แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ
ฉีดเลยจ้า
นี่เลย เห็นไหมคะ
อย่างที่พี่เล็กเคยบอกไว้คือใช้ทางดินก็ได้
อ๋อพี่ ได้หมดเลยใช่
ใช่ครับ
ใช้ทางใบก็ได้
ไหม
ครับ
อ๋อเนี่ยดินอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช้ทางผลใช้ทางต้นได้หมดเลย
อุ้ยเนี่ย
ได้ทั้งหมดเลย
อ่า
ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ได้ได้ผลจะได้แบบได้ผลกิน
นี่ อ่า
หรือถ้าจะเป็นไม้ดอกนี่ก็ฉีดได้เลย
นะคะ อ่าไม้ดอก
อ่า
นะครับอ่
ฉีดได้เลย
ไม้ดอกไม้ดอก
าฉีดได้
อย่างนี้เลยนะคะอย่างนี้เลย
ไม้ดอกไม้ดอกฉีดได้
เลยครับ
นะคะ
เลยเอาจริงแม่บ้านเล็บเจลอย่างพี่ตุ่นทำได้เพราะงั้นแม่บ้านที่อยากปลูกอะไรกินเองภายในบ้านก็ทำได้ด้วยพลังดิน
สบาย คุณผู้ชมคะขวัญใจเกษตรกรและคนรักพืชผลพลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรค่ะและนี่นะคะคุณผู้ชมคือตัวช่วยในการปรับปรุงดินที่ง่ายสะดวกสบายช่วยคุณผู้ชมในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้งอกงามแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไทยอย่างมากมายเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำนาทำไร่ปลูกผักหรือจะทำพืชสวนครัวสวนดอกไม้ความสวยงามต่างๆนี่ก็สามารถที่จะใช้พลังดินไปกู้ได้เลยนะคะเพราะว่าดินดีอะไรก็ดีค่ะ
มันดีตรงความง่ายแม่ง่ายขนาดที่ว่าแม่แม่มีอุปกรณ์ในการทำการเกษตรอะไรที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้เหมือนเดิมและใช้ควบคู่กับพลังดินได้ด้วยไม่ว่าจะใช้เพื่อทำการรดทำการราดทำการพ่นหรือทำการวิทย์ทุกอย่างง่ายหมดเลยแม่
นอกจากนั้นแล้วนะคะที่สำคัญเลยนะคะจุลินทรีย์มีชีวิตตัวนี้เนี่ยนะคะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมสัตว์และก็ตัวคุณเองด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนค่ะ
โอ้ยแม่อยากให้มีพลังดินแบบนี้อยู่ติดบ้านเลยนี่คือสิ่งที่เกษตรกรทั้งหลายให้ความไว้วางใจแล้วและบอกเลยนะใครที่เคยน้ำตาตกมาก่อนวันนี้ชีวิตเปลี่ยนได้ผลผลิตเพิ่มเติมได้จากพลังดินแบบนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะไม่ใช่ปุ๋ยนี่คือจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตช่วยทำให้ปรับสภาพดินปรับความเป็นกรดด่าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้พืชผลนั้นสามารถที่จะเติบโตแข็งแรงได้ผลผลิตตามที่ต้องการเลยพี่เล็กมีเทคนิคยังไงบ้างครับในการใช้อืม
ได้เลยครับวิธีการใช้ก็คือหนึ่งขวดคือหนึ่งลิตรเนี่ยผสม
ค่ะ
ครับ
กับน้ำสองร้อยลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงเจ็ดไร่เราเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินเลยนะ
อืม
อ่
ครับ
อือฮึ
เตรียมดินคือไถพรวนอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเราฉีดพ่นก่อนปล่อยไว้เลยครับ
า ค่ะ ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นอีกสิบห้าวัน
ครับผม
เราก็มาฉีดอีกหนึ่งครั้ง
อืม
ค่ะ
ฉีดฉีดทุกสิบห้าวันทุกสิบห้าวัน
โอ
อืม
ฉีดได้ทั้งพื้นดิน
้
อ่า
และต้นและ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ดอกและผล
อ๋อ
ฉีดได้เลยครับเน้นอีกครั้งนะครับว่าคุณจะเห็นผลที่แตกต่างอย่างแน่นอนสำหรับท่านที่เอาพลังดินไปใช้ครับ
อ่าก่อนจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้พี่เล็กนะคะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะพี่เล็ก
ได้ครับ อยากให้พี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดินเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่ไม่ประสบความสำเร็จอยากจะให้เปิดใจลองมาใช้พลังดินดูสักครั้งหนึ่งครับแต่เน้นนะครับไม่ใช่ปุ๋ยแต่เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนำไปปรับเปลี่ยนสภาพดินให้ดีขึ้นแล้วให้เงินในกระเป๋าของพี่น้องเกษตรกรมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวครับ
นี
มั่นใจได้เลยครับ
่ แค่ลองเปิดใจกับพลังดินแบบนี้ดู แล้วก็ลองสั่งซื้อดูตอนนี้เพราะโปรดีมากและยังเหลืออยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราสามคนลาไปก่อนอยากไปปลูกอะไรหลังบ้านเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวใช้พลังดินขวดนี้เลยนะครับวันนี้เราลาไปแล้วครับ
รอแล้ว อุ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะกับฝาขาวแบบนี้พลังดินจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ขนาดขวด หนึ่ง ลิตร ปกติราคาขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เอาไปกู้ดินเสียกัน สอง ขวด แถมฟรีทันทีอีก สอง ขวดค่ะ ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีเพิ่มทันทีนะคะ ผ้าชามัวมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกหนึ่งผืนไปทำความสะอาดเครื่องจักรเครื่องมือกันเลยค่ะ รวมทั้งหมดที่ได้รับ ห้า รายการด้วยกันมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at Rabbit Shopping หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอนี้ค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ